สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ อัลฟา โวเลนทิส โฮไรซอน สามร้อย โดดเด่นทุกความเป็นคุณ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพรเจริญเรซซิ่งทีม วันนี้ว่าด้วย ที่มาของพลังไอดีครับ ที่ผมพรเจริญเรซซิ่งทีม ที่เวลาผมแต่งอ่ะคนไม่รู้คนไม่เข้าใจก็หาว่าโอ้ยช่องใหญ่ช่องใหญ่ ผมอ่ะช่องใหญ่แล้วผมมีเหตุมีผลครับ ผม ผมอ่ะ บรรลุมาจากวิบากครับ คุณเห็นวิบากไหมครับดูดูสิครับนี่ครับ ร้อยยี่สิบห้าช่อง คุณดูคุณคุณดูช่องสิครับเห็นไหมครับลูกสูบนิดเดียวฮะ ลูกสูบห้าสิบกว่ามิลเองครับ ลูกสูบ ไม่ถึงหกหกหกสิบมิลด้วยมั้งนะ มันได้ช่วงชักยาว พอได้ช่วงชักยาวก็พลังไอดีครับนี่ครับคำว่าพลังไอดีที่มาของพลังไอดีครับ คุณเห็นเห็นเห็นไหมครับ ร้อยยี่สิบห้าช่องเบิ่มเลยครับ รถวิบากทุกๆวิวิบากนั่นนั่นแหละครับรถสูตรนั่นแหละครับ แล้วคุณคุณก็ลองมาดูร้อยร้อยห้าสิบสิครับนี่ร้อยร้อยห้าสิบ เค อาร์ นะฮะ คุณลองดูสิครับมันแตกต่างกัน เหมือนฟ้าฟ้าก็เหวไหมครับ เนี่ยลูกลูกสูบใหญ่กว่า ลูกสูบใหญ่กว่าแล้วช่องมันนิดหนึ่งเห็นเห็นไหมครับ เวลาคุณทำเวลาที่เวลาผมแต่ง แต่งซ่องซ่องจังหวะ คนคนไม่รู้ก็คนที่ที่ไม่รู้ว่าที่มาที่ไป ของคำว่าพลังไอดีพลังไอดี นี่แหละครับผมมาเอาสูตรวิบากนั่นแหละครับรถสูตรของวิบากนั่นแหละครับมาก๊อปผมจะใหญ่ แล้วผมจะผมจะเน้นคำว่าพลังไอดีพลังไอดีนี่ นี่แหละครับที่มา คำว่าพลังไอดี คุณเห็นวิบากเนี่ยอ้าวเอาง่ายๆเนี่ย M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  T X ฮะรุ่นเก่าโบราณเลยเนี่ยอ้าว เอ็ม ที เอ็กซ์ นี่สามสิบกว่าปีแล้วนะครับ สามไม่ไม่เกือบสามสิบห้าปีแล้วเลยสามสิบห้าสามสิบหกปีแล้วเลย ตั้งแต่ผมรุ่นรุ่น เอ็ม เอ็ม ที เอ็กซ์ ออกออกมาครับออกมาคุณคุณก็ต้องดูดูดูดิครับมันใหญ่ขนาดไหน ดูช่องช่องมันดิครับเนี่ยฮะดูรีดรีดรีดสิครับใหญ่ใหญ่ไหมครับ เฟอน้ำมันไหมครับ มันก็ไม่เฟอ โอ้โหนี่ นี่แหละครับที่วิทวิศวกรเขาคำนวณออกมา ผมออกมาบอกน้องๆเพื่อนๆให้เป็นแนวทางให้เป็นวิทยาทานความคิดครับ นี่แหละครับที่มาคำว่าพลังไอดี ใหญ่ใหญ่ใหญ่เราใหญ่มีเหตุมีผลของผมใหญ่แล้วโค้งองค์ ของผมใหญ่ใหญ่แล้วโค้งองค์ เนี่ยเห็นไหมเห็นคุณเห็นวิบากไหมครับเนี่ยเห็นเห็นรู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 นี้ไหมครับ วัฒวัฒนธรรมของช่างเอาง่ายๆรุ่นรุ่นใหม่ๆหรือหรือที่สอนกันอะ บอกอย่าแตะอย่าแตะเห็นคุณดูวิบากสิครับเตี้ยแป๊กเลยครับเนี่ยเนี่ยไอ้ตรงนี้เตี้ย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 เราได้อะไร ก็น้ำมันคุณก็ข้ามมาไวครับน้ำมันนะข้ามไวนั่นแหละครับที่ที่เวลาผมว้าวไอดีที่เวลาผมว้าวไอดีควังที่ว่าคำว่าพลังไอดีรูเดียวก็เสียวได้นั่นแหละ นั่นแหละครับ ที่ผมว้าวเพราะอะไรผมต้องการข้ามไวฮะผมข้ามไวเหมือนเหมือนรถสูตรเลย ผมข้ามไวอัตราเร่งผมก็ ไวครับ คุณเข้าแรงอ่ะคุณอะไรคุณไม่ต้องคิดอะไรอ่ะดูดดูดเข้าแรง คุณคุณดูดเข้าแรง ลูกสูบมันก็อัดออกออกออกแรงครับเวลาคายมันก็คายแรงครับนั่นแหละครับที่มาคำว่าพลังไอดีพลังไอดี ใหญ่เรามีเหตุมีผลเราใหญ่เราเราไม่ใช่ใหญ่เฟ้อฟ้า ใหญ่เปิดเวอะเบอะบะบะของผมใหญ่ผมโค้งโอ่งอีก ผมเตี้ยผมโค้งโอ่งผมว้าว นี่แหละครับ ผมเอาเอาพวกรถสูตร พวกรถวิบากรถสูตรนั่นแหละครับคำว่ารถสูตรอะน้องน้องน้องว่ามันบิดกระเดดบิดบิดแล้วกระเดดกระโดดกระเด้งขนาดไหนครับ คุณคนที่เคยขี่รถสูตรลึกๆคนที่เคยสตาร์ทรถรถสูตรแล้ว แล้วคุณคุณจะรู้ของมันครับว่าว่าความพยศมันถ้าเป็นหมาแล้วเป็นงัวเป็นควายก็พยศ กระโดดกระเด้งโอ้โหกระชากง่ายท้องง่ายท้องง่ายไส้ รถเราเดิมๆ standard รถขี่เล่นเราก็ทำให้เหมือนรถสูตรได้นะนั่นแหละครับ นี่แหละครับที่มาคำว่าพลังไอดีพลังไอดีของผม อีกหนึ่งคลิปดีๆมีสาระครับวันนี้ก็ไม่ทำคลิปยาวครับ คลิปยาวก็ลง YouTube ลง TikTok ไม่ได้ เดี๋ยวอาจจะส่งให้รายการ Stop Bike น้องน้องปองครับคนดูคนติดตามเยอะครับที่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 จะคิดถึงฮะ เอารถสูตรเอาสูตรของวิบาก มาใส่รถรถตลาดครับผมที่ทุกวันที่ผมทำนี่แหละครับ นี่นี่แหละครับที่มาคำว่าพลังไอดีพลังไอดีครับ คลิปดีๆมีสาระอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวจะทำ ไปเรื่อยๆครับ มันมีสูตรอีกครับทำให้ข้าวเร็วยกมิลเท่ากัน มิลเท่ากันแต่กินกันหายครับมันมีวิธีครับผม ผมไม่ได้ว่าคุยว่าผมเก่งแต่ผมจะออกมาบอกครับ คุณที่คุณที่ไขว่คว้าหาความรู้ก็ขอให้ติดตามผมพรเจริญเรซซิ่งทีม ไว้นะครับความรู้ดีๆครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับสวัสดีครับ ขอให้น้องๆเพื่อนๆร่ำรวยร่ำรวยครับศาสตร์จีนนี้ขอขอให้ร่ำรวยเฮงๆรวยๆทุกๆคนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ Alpha Volantis Horizon สามร้อย โดดเด่นทุกความเป็นคุณ